โอ้พี่น้อง ฝนสิตกบ่น้อมื้อนี้ฟ้าห้องคึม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 แลปื้อปื้อมาเบิดแล้วฝนก็ได้สวัสดีครับพี่น้องคือเก่าล่ะ นี่ครับ ตอนนี้เป็นสภาพตอนที่ ผ่านการ modify เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ก่อนหน้านี่นะพี่น้อง ไปเบิ่งภาพเอา โคตรสุดยอดเลย นะครับไปเบิ่งเอาไปเบิ่งเอา What What the fuck มาบัดนี้เขาเบิ่งกันเสร็จแล้ว มาเบิ่งภาพโดยรวมเลยบัดนี้เป็นยังไงครับงามบ่ เจ้าคิดว่าเจ้าเจ้าคิดว่างามบ่ อ่างามกว่าเก่าบ่สวยกว่าเก่าบ่ดูดีกว่าเก่าบ่ อ่า นี่คือ Go Series D-Max Go Series นะครับเครื่องยนต์อ่า สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับผมกำลังไล่เปลี่ยนทรงเปลี่ยนซีลให้เราไม่เบิดไอดงไอดีล่างใส่ติดตั้งเทอร์โบปากซีซีสุดอินเตอร์พัดลมไฟฟ้ารีสแตนเก็บรายละเอียดต่างๆให้เล่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ความหงความแห้งมันจะเป็นอย่างไรนั่นพี่น้องนะครับเดี๋ยวเฮ้า กับโปรดิวเซอร์สิไปล่องให้พี่ให้น้องทางบ้านได้รับชมพร้อมๆกันว่ามันสิจวดจาดปันใดนะครับเราก็บอกว่าเอาแค่จวดจาดบ่ต้องแห้งหลายลูกพี่หัวหน้าว่าสันว่าอ่ะมันจะเป็นอย่างไรนั่น ให้พี่ให้น้องไปเบิ่งพร้อมๆกันดีกว่า ครับพี่น้องตอนนี้เราก็ได้เอารถออกมาลองเบิ่งแล้วนะครับว่า มันที่ แลนตามมาสันไอสมรรถนะโอ้กูเว้าผิดเว้าถึกมาขึ้นเมาพี่น้องก็เอาละบักคาหำตรง แม่งพากูกลับบ้านเกือบสอดแจ้งตีสี่กว่าพี่น้อง น้องไส้หลามาหานะครับ โอ้ เงืดสมองหลายแต่ละคนมาหาเนี่ยแม่งเกือบสอดแจ้งอ่ะไม่ต้องเว้าอย่างหลายมาเว้าเรื่องรถกันดีกว่าคันนี้นะครับก็เป็นอ่าคาดเดิมหัวฉีดเดิมปั๊มเดิม อ่าระบบน้ำมันเดิมรถเล่าเฮ็ดไปกับมีเทอร์โบอินเตอร์พัดลมไฟฟ้ารีสแตนเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับความหงความแห้งมันสิเป็นยังไงนั่นเดี๋ยวผมสิให้พี่ให้น้องเดี๋ยวมานั่งเบิ่งพร้อมๆกันเลยนะครับว่ามันสิจวดจาดปันใดนะครับเดี๋ยวให้พี่ให้น้องเบิ่งดีกว่าแป๊บนึงผมขออนุญาตกลับรถแป๊บนึงครับผู้ใดมีรถรุ่นนี้อยากสินำมา modify ยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับคือเก่านะครับยินดีต้อนรับเลยนะครับรถรุ่นนี้มันก็หลายปีแล้วพี่น้องมันต้องถือ ถือผ่านการ modify มันจังแห้งนะครับเพราะว่ามันหลายปีรถเราเรากับแลนบ่ออกอันนี้ผมจัดการให้เรียบร้อยแล้วเฮ็ดไทยลงไทยล่างให้เรียบร้อยนะครับว่าเป็นยังไงนั่นอ่ะเดี๋ยวให้พี่ให้น้องนะครับอ่ะมาเบิ่งพร้อมๆกันดีกว่าเฮา เดี๋ยวจักหน่อยเนี่ยเอาเลยบ่โปรดิวเซอร์เอาเลยบ่ เอาเอาเลยตินี่ นี่ครับ โอ้ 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 เบรกดังโอ๊ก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 วันหนึ่งกูมอไซค์ยุงหนาพร้อมเนี่ยบัดนี้เบรกก่อนเบรกก่อนเบรกกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ มึงนั่งแล้วมึงมาเป็นยังไงโปรดิวเซอร์มึงมาดึงดีวะ
ดึงไอ้หลังติดเบาะเลยเมื่อกี้
เอ้ยกด
โคตรแรง
กดเท่คือเก้าละนี่ครับสุดนี่นะครับสิเป็นสุดที่ เหมาะสำหรับการใส่งานชีวิตประจำวันนะครับเฮ็ดเคลื่อนว่าเฮ็ดพ่อสำใดสำหนึ่งนะครับเฮ็ดพ่อสำใดสำหนึ่งเคลื่อนว่าเฮ็ดพ่อสำใดสำหนึ่ง นะครับก็สิมีเทอร์โบมีอินเตอร์มีรีสแตนอย่างประมาณเนี่ยแหละ อ่ามาเบิ่งกัน อืมโอ้ย โอ้ยโปรดิวเซอร์เป็นยังไง โอ้ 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 บูทสามสิบห้าครับใส่งานนะครับ บูทสามสิบห้าเป็นกำลังกำลังแลนเลย นี่ โอ้ เอาเรื่องเลยพี่น้อง โอ้ยเราได้เราเราได้รถแห้งคันหนึ่งแล้วนะครับ คันนี้นะครับเหมากันไว้นะครับเหมากันไว้นะเปลี่ยนซีลฝาขอบว่าวมีฝาขอบว่าว มีพวกซีลต่างๆโอ้ยมาขวดเปลี่ยนเลยพี่น้องพี่น้องก็เห็นรูปอยู่ เงาอีหลีรถเล่ายังโอ้ เว้าบ่ถือกพี่น้องข่อยเว้าบ่ถือกไปเบิ่งในภาพเอาประเมินรวมเอาว่าคันนี้ เรากำเงินมา สี่หมื่น บาทถามว่าพ่อใหญ่หยองได้หยังแน่ สี่หมื่น นะฟังไว้นะคันนี้จบ สี่หมื่น นะ มีเทอร์โบปาก สี่สิบสี่ บันลือโลกพร้อมติดตั้งให้มีสุดอินเตอร์เต็มระบบพร้อม ไอ ดี modify ล่างไม้เบิดเลยเฮ็ดไม้เบิดเลยนะครับ แล้วก็สุดพัดลมไฟฟ้าแล้วก็รีสแตน นะครับแล้วก็เปลี่ยนซีลเปลี่ยนกองโซล่าเฮ็ดท้ายล่างแล้วก็โอ้ยหลายอย่างพี่น้อง ตอบบ่ถือกัน มันโอ้มันมุนอ่ะรถรถมันมุนอ่ะพี่น้อง มันมุนข่อยบอกเลยว่ารถคันนี้มุนมากนะครับ เรามาหาผมเรายังอยู่กันมาเลยรถคันนี้นะครับแต่ที่นี่จบแล้วนะครับมือนี้เขาสิทำการส่งรถเจ้าของรถทิมรถไปตั้งแต่เมื่อวานเจ้าของบอกเขาบ่เฝ้าอ่าบ่เฝ้าคือบ่เฝ้าบ่เฝ้าเขาก็นั่นแหละจัดให้นะครับก็คือตามนี้มีเติมน้ำมันให้พร้อมห้าร้อยเจ้าตังค์มาจ่ายข่อยเลย <laughs> โว้ยเอารถมาเฮ็ดน้ำมันก็บ่เติมเงินโอ้สมองหลายเจ้าโคตรเท่อีหลีเก็บมันได้จูงโอ้ โคตรเท่พี่น้องมาเฮ็ดรถอะเติมน้ำมันมาแน่สักห้าร้อยสามร้อยก็ได้โอ้โหน้ำมันก็บ่มีเอารถมาเฮ็ดโอ้เงืดหลายโคตรเท่อีหลีลูกพี่โอ้ เนี่ยครับสุดนี้ผู้ใดสนใจ กิ้งกังเข้ามาสอบถามนะครับ ว่า ได้หยังแหน่อ้ายสุดนี่แต่ว่าหันเราบ่ได้เปลี่ยนซีลบ่ได้เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนเนี่ยมันบ่ฮอดสี่หมื่นหรอกแต่ที่นี่ผมเหมาเลยเหมาเปลี่ยนทรงเปลี่ยนซิมให้เบิดเลยมันสิได้ใหม่ๆงามๆนะครับอ่ามารับรถสิสิได้โอ้ถือคิงพ่อใหญ่หยองจัดให้จังซั่นจังซี่นะครับเบอร์โทรผมผู้ใดอยากติดต่อสอบถามข้างล่างเลยข้างล่าง นี่แหละข้างล่างเลยโทรมาบองสั่งกระทักเพจมานะครับตอบได้ก็สิตอบตอบบ่ได้ก็สิติดงานบ่ว่ากันพี่น้องนะครับขออนุญาตพร้อมนะครับประมาณนี้โอเคสำหรับมื้อนี้ คือเก่าละพอแล้วเอาซ้ำเนี่ยละเออ บ๊ายบายพี่น้อง